ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปลากุเลาป้าอ้วนค่ะ ในตัวเมืองอำเภอตากใบ ปลากุเลาที่นี่เป็นปลากุเลาที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยแพงมากๆค่ะ กิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เลยมีคนพูดว่าคนกินไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้กิน เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
คะ
พี่อะไรคะ
ชื่ออ่อนค่ะ
เป็นอะไรกับป้าอ้วนคะ
เป็นลูกค่ะ
<laughs> ลูกสาวป้าอ้วนนะคะ อันนี้เป็นปลากุเลาของร้านป้าอ้วน อร่อยแล้วก็แพงมากๆ ทำไมถึงได้แพงขนาดนี้คะ มันเด็ดตรงไหนคะปลากุเลาที่นี่
เพราะว่า ปลาสดมาก็ราคาแพงแล้วค่ะ แล้วก็วิธีการทำกว่าจะแห้ง
อืม
กว่าจะแห้งนี่ก็ใช้เวลาหลายวันนะคะ ต้องดูแล
อืม ค่ะ